ทีมงานพร้อมค่ะ ช่วยยายหาค่ากับข้าว
เอากระป๋องมากระป๋องหนึ่ง
วันหยุดเขามาช่วยงาน ช่วยยายทำงานนะคะ
ไป มึงจะพาดแบบไหน ก็เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็เปิดถุงแล้วก็ยืนตามได้ น่าจะตัวหนึ่งพาดหน้าก่อน แล้วก็เปิด
ก็เริ่มใส่ตั้งแต่นี่เลย เริ่มใส่ไล่ลงไป เบบ
นี่ถ่วงหลังถ่วงหลังไว้ นี่เราจะเริ่มจากฝั่งโน้น ฝั่งนี้ยายก็ใส่ไป อันนี้เมย์ก็ฝั่งนี้หนูฝั่งโน้น
เอาปุ๋ยลงไปทิ้งไว้ข้างล่างให้อีกสอบ
ตรงไหน นี่แบบที่สาม
คิดว่าจะทิ้งตรงไหนวะ
กลางนั้นเหรอ
เอาเลยลูก
ยายตรงกลางมีปุ๋ยไหมอะ
นู่น
ไม่ตรงกลางมีไหมแถวๆเนี้ย
แล้วก็นู่น นู่นนู่น
ไม่มีใช่ไหม
โอเค ไปแล้วสองหนุ่ม กับสองสาว กับหนึ่งท่านคุณบู ช่วย คุณบูช่วยกวน แค่นี้ก่อนนะคะ